สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวรถ Fuyu ตัวที่ผมโมอยู่นะครับผมเคยโมมาหลายทีแล้วแต่ผมไม่เคยรีวิวรถมาเลยว่ารถมันเป็นยังไงบ้างนะครับอัปเดตรถตอนนี้นะครับมอเตอร์ที่ใส่มันเป็นตัวห้าร้อยวัตต์แล้วนะครับเพราะว่าตอนนั้นที่ผมเคยไปรีวิวในมอเตอร์มันตีมาแค่สามร้อยห้าสิบวัตต์ นะครับส่วนตัวแบตเตอรี่ก็ยังเป็นยี่สิบแอมป์เหมือนเดิมนะฮะ ยี่สิบแอมป์มีสี่ลูกใส่ในยุบบอกนี่ ล็อกได้สามารถล็อกได้มีกุญแจอยู่ด้านข้างนะครับเราสามารถนำใช้เอากุญแจตัวเดิมตึ๊บนะครับมาทำการ ขันปลดล็อกได้นะครับ กุญแจเดิมนะฮะ อ่าขันล็อกที่นี่พอเราล็อกก็ขันกุญแจที่นี่ได้เลยนะครับที่ข้างล่างนี่ครับรถก็เป็นโช้คน้ำมันนะโช้คหลังโช้คน้ำมันโช้คหน้าโช้คน้ำมันแต่น้ำมันมีแค่ไหนเราไม่รู้นะครับตัวของ Fuyu เนี่ยรุ่นนี้ก็ยังมีจุดติที่ที่ผมติอยู่เนี่ยด้านหนึ่งก็คือเรื่องตัวฝาเบรกฝาเบรกตัวนี้ยังเป็นฝาเหล็กอยู่ผมอยากได้ฝาเบรกตัวอลูมิเนียมซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่แน่ใจว่าเคยทำมาหรือเปล่าเพราะอลูมิเนียมเนี่ย มันเบรกอยู่กว่านะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีกว่าระยะยาวก็ดีกว่านะครับถ้าเกิดใครซื้อรุ่นนี้ไปแล้วอยากจะอัปเกรดก็ไปซื้อฝาตัวปีเนียมมาใส่เพิ่มนะครับอ่านี่ดูล้อล้อเป็นห้าร้อยวัตต์นะครับส่วนตัว arm นะแข็งแรงดีอยู่แล้วเพราะว่า arm มันใหญ่นะครับเหล็กค่อนข้างแข็งแรงโครงสร้างใหญ่มากนะขาตั้งก็ใช้สะดวกถ้าเป็นขาตั้งรถไฟฟ้าบางรุ่นเนี่ยตรงเนี้ย มันจะจะตั้งยากเพราะว่าเหล็กขาตั้งมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราต้องสอดเท้าเข้าไปอ่ะเพื่อจะกดขาตั้งอ่านี้ไม่ต้องนะครับส่วนขาตั้งหลังเขาให้มาก็ใช้งานได้ค่อนข้างดี แต่ก็ยังตินิดนึงว่า มันมันอยู่กับตรงช่วงน้ำหนักแบตพอดีถ้ามันเลื่อนมาหน่อยนึงอาจจะยกรถเบากว่านี้นี่พอดีมันอยู่ช่วงแบตน้ำหนักศูนย์ถ่วงแบตพอดีพอเรายกขาตั้งคู่ปั๊บ นะครับรถมันจะค่อนข้างจะต้องใช้กำลังนิดนึงในการตั้งขาตั้งคู่ไม่เหมือนขาตั้งพวกรถไฟฟ้าที่มันเป็นจักรยานแม่บ้านที่มันตั้งแข็งอย่างนี้เนาะแต่มันไม่สวยไงอย่างนี้มันจะดูดีกว่านะครับอ่าอย่างนั้นมันจะยกแบบแค่ยกนิดเดียวก็ตั้งขาตั้งเลยนะแต่อันนี้คือเราต้องใช้กำลังเยอะในการยกนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งของเรื่องขาตั้งนะครับขาตั้งตัวนี้มันเลื่อนไปด้านหน้าใช่ไหมครับแล้วก็มันขามันสั้นพอเวลาเราตั้งขาตั้งบางทีเนี่ย ยางติดพื้นเลยอันนี้ยังไม่ติดนะครับยางบางตัวบางทีบางครั้งติดพื้น นะครับเป็นบางครั้งนะฮะไม่ถึงว่าทุกครั้งนะรถบางคันเนี่ยทำมาสิบคัน นะครับอาจจะมีบางคันเนี่ยพอประกอบเสร็จปุ๊บยางมันไปแตะพื้นนิดนึงอันนี้คือปัญหาหนึ่งนะครับตัว Fuyu เนี่ย รถเบาะแยกเป็นสอง step แต่ทุกคนเนี่ยเรียกร้องมากเลยอยากให้รถมันทำเป็น step เดียวไม่มีด้านหลังก็ผมก็คิดเหมือนกันนะครับถ้าเบาะเป็น step เดียวด้านหน้าเนี่ยไม่มีด้านหลังเนี่ยมัน ก็โอเคละจะเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับมีไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดี๋ยวผมเสียบไฟก่อน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับมีเสียงดังด้วย อ่า อ่ามีแจ้งเตือนที่ด้านหน้าไมค์เห็นไหมแล้วก็ไฟด้านหน้านะครับไฟเลี้ยว แต่ว่านะครับไฟเบรกไม่มี อ่าไฟเบรกถ้าเรากำเบรกนะครับนี่ผมกำเบรก อ่ากำเบรกยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับถ้าจะให้ไฟเบรกติดนะมันไม่มีไฟเบรกมันมีแต่ไฟท้ายพอเราเปิดไฟหน้าปุ๊บไฟท้ายจะติดนะครับ อ่าบอกก่อนอันนี้ถ้าเกิดใครจะเอาไปต่อใช้งาน ก็ อาจจะพลิกแพลงนิดนึงอาจจะต่อได้แต่ผมยังไม่ได้เคยลองต่อนะว่าต่อได้หรือเปล่านะครับ ส่วนเรื่องเสียงเลี้ยวอะไรที่มันดังก็อาจจะเอาก็เทปแปะตัวพลาสติกนะครับตัวรูของตัว buzzer ได้นะครับช่วยเรื่องเสียงดังรถมีการขโมยนะครับการขโมยมีรีโมทมาให้สองชุดอันนี้ผมหยิบมาให้ดูชุดหนึ่งนะครับก็สามารถล็อกนะครับกดล็อกกดปลดล็อกนะครับแล้วก็กดสตาร์ทรถโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจโดยการกดฟ้าผ่าสองทีนะครับอ่าเราก็ปิดไม่ต้องใส่กุญแจเราก็สามารถขับได้นะครับแต่เวลาเราเลิกใช้เราก็กดลูกกุญแจครั้งหนึ่ง อ่ามันก็จะทำการล็อกรถทันทีหรือเรากดล็อกรถก็ได้แต่ล็อกรถอย่าไปล็อกเลยบางทีเราแตะรถนิดหน่อยมันเสียงดัง มันค่อนข้างจะน่ารำคาญอยู่นะครับอ่าเห็นไหม บางทีมันมีเสียงแจ้งเตือนมาครับส่วนตัวโซ่ตัว รถนะครับรถมันมีบันไดถีบสองด้านแต่ว่าผมก็ไม่แนะนำไม่ใช้หรอกเพราะว่าบางทีเราใส่กระไดไปแล้วอะ เวลาเราเอียง กระไดมันจะไปติดพื้นเวลาขับรถนะเอียงแล้วจะติดพื้นซึ่งอันเนี้ยผมเจอมากับตัวหลายรอบบางทีเข้าโค้งกำลังเอียงรถเพลินๆปุ๊บกระไดมันอยู่ด้านล่างอ้ามาพอดีเลย กระไดงัดกับกระไดเหมือนมีขาตั้งเหมือนเราไม่ได้ตั้งงัดขาตั้งอะรถล้อหลังลอยนะแต่ก็ด้วยความหนักของรถปุ๊บมันก็ลงมาอย่างรวดเร็วก็อาจจะไม่ล้ม นะครับก็ถึงบอกว่าก็ต้องระวังนิดนึงรถ เฉพาะตัวโซ่บางบางคนอย่างผมนี่ผมแต่งบางทีผมจะเอาโซ่ออกไปไม่ได้ใช้โซ่เพราะว่าเราใช้ล้ออยู่แล้วแต่ว่าเราใส่บันไดเพื่อให้แบบ ก็พูดง่ายๆก็เหมือนแบบไม่ให้โดนจับอ่ะเออให้รู้ว่านี่มันรถจักรยานนะอะไรอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะมีหลายคน ต้องมีคิดอย่างนั้นแน่นอนก็ก็ดีก็ถือเมื่อว่ามีมีบันไดไว้กันตำรวจนะ สูตรนี้ใช้ได้ <laughs> ส่วนไฟหน้านะครับเป็นไฟสอง step อ่าให้ดูก่อน หนึ่งเลยเราเปิดรถธรรมดาโดยที่ไม่เปิดไฟ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี อ้าวอันนี้ใส่ไฟสลับกัน อ่าอันนี้อันนี้น่าจะประกอบผิดพลาดที่ผมเอง หรือว่าอาจจะที่คนสายเพราะว่าบางคนประกอบสายไปแล้วสลับจริงๆแล้วประกอบสายเนี่ยสายตัวนี้จะต้องติดแช่ตัวนี้ต้องดับนะครับแต่กลายเป็นว่าตอนนี้คือ มันสลับปลั๊กกันอ่าถ้าคนประกอบผิดแค่แค่เดี๋ยวแกะฝาสายสลับพับกันนี่ขนาดผมประกอบเองเนี่ยยังมีสลับผิดเลยเพราะว่ามันไม่ได้บอกเราว่าสายไหนคือสายไหนนะครับส่วนตัว ชุดล้อหน้าอ่ามันจะมีดิสอยู่จานดิสก็กว้างประมาณเจ็ดนิ้วนะครับเจ็ดนิ้วจานดิสก็โอเคค่อนข้างโอเคผมลองโดนน้ำโดนฝนดูแล้วหลายทีก็ยังไม่เกิดสนิมอะไรง่ายนะครับถือว่าเหล็กเขาค่อนข้างจะดีอยู่นะครับเบรกอยู่ ตึ๊บแต่ว่ามีเสียงดังเล็กน้อยนะครับแรกๆแต่พอใช้ไปสักพักจะไม่มีเสียงดังนะป้าก็ระวังเรื่องจุกลมนิดนึงบางทีไปใส่จุกลมแล้วหันมาด้านข้างเนี่ยอาจจะไปโดนกับโครงสร้างเหล็กก็ตอนขับเราให้บิดจุกลมหลบไปหน่อยแต่ระวังนะถ้าบิดแรงๆบางทีจุกลมมันขาดก็มีนะครับ ยางหน้าหลังที่ให้ใช้มาอ่าลืมอธิบายเรื่องยางยางจะใช้เป็นขนาดสิบนิ้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นยางรุ่นอื่นบางทีจะตีสิบสี่นิ้วจริงๆก็เขาวัดจากวงในสิบนิ้วก็คือสิบนิ้วด้านหลังนะยางไปใช้สองเจ็ดห้า ยางเป็นแบบไม่มียางในเรเดียนนะครับไม่ต้องใส่ยางในครับล้อหน้าอันนี้เป็นแม็กอลลอย ค่อนข้างเบาถ้าใครเคยใช้รถตัวนี้นะครับถอดมาปะยางนี่จะตกใจมากล้อพร้อมยางเบามาก เบาโคตรๆนะครับ มันถึงได้วิ่ง <laughs> ประมาณนั้นนะครับโอเคส่วนของเรื่องเก็บของก็มีตะกร้าค่อนข้างจะแข็งแรง รับน้ำหนักได้เยอะขนาดผมว่าน้ำหนักสักประมาณสิบโลยี่สิบโลจะกล้ารับได้สบายนะครับกระจกมองข้างเขาให้มาอยู่แล้วนะครับตัวตัวมือบิดมีอะไรบ้างตัวมือบิดก็จะมีเกียร์ให้หนึ่ง สอง สามนะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งสวิตช์ไฟที่ผมบอกนะ อ่าพอเราเปิดไฟปุ๊บหน้าจอจะหรี่นิดนึง อ่าเห็นไหมหน้าจอจะหรี่นิดนึงพอเราเปิดไฟไฟเลี้ยวมีซ้ายขวามีเสียงมีเสียงแต่ เสียงแต่นี้ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์ของรถจักรยานนะครับโอเคสำหรับรถ Fuyu เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไปขับให้ดูว่าเดิมๆมันวิ่งจากเท่าไหร่เนาะหนึ่ง สอง สามเกียร์โอเคครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ดึงสติกเกอร์ออกนะครับก็ลองไปวิ่งก่อนเพราะเดี๋ยวต้องไปส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนไอตัวสวิตช์ไฟหน้าใหม่นะครับก็ไม่รู้จะเป็น อ่าส่วนใหญ่แล้วเป็นที่สับสายไม่ต้องมาคิดมากนะใส่สายผิดปุ๊บมัน แน่นอนก็คือใช้ไม่ได้นะครับไปเดี๋ยวเราลองดู อึ๊บอึ๊บนะฮะ อ่า หอมเที่ยวหอมเที่ยว เซฟกัน ครับไปครับเดินทาง รถแบบว่าขี่ใช้งานทั่วไปได้ครับ ติดไหมอ่า ไม่ติดมีน้ำนิดหน่อยครับ เวลาลองตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สี่โมงนิดๆนะครับแดดอ่อนๆนะ เกียร์หนึ่งบิดหมดปอกก็อยู่ประมาณยี่สิบนิดๆนะครับ แฉะนิดหน่อยแต่มีมงโกแล้วเราไม่ต้องกลัว อ่า ชาร์จแบตเต็มๆก็ น่าจะ ได้อยู่ประมาณสัก ผมผมลองแล้วน่าจะได้ประมาณสักสามสิบนิดๆนะครับไม่ถึงสี่สิบ แต่คันบางคันก็วิ่งไม่เท่ากัน ต้องบอกก่อนบางคันวิ่งไม่เท่ากัน เอ๊ะไม่ยอมไม่ยอม เอาละ เอาละ รถ Fuyu เดิมๆมันขับดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าขับไปแล้วมันจะแบบ อ่าล้มหรือว่าเป็นอะไรได้ง่ายรถค่อนข้างจะแข็งแรง นี่แข็งแรงแต่กระจกบิดได้ <laughs> กระจกขันไม่ ผมขันกระจกไม่แน่นนะครับเอามา ลองเกียร์หนึ่งครับสุดๆเลยอ่า เกียร์หนึ่งไปเกียร์สองแล้วกัน อ่าเกียร์สองกับเกียร์หนึ่งนี่ความรู้สึกสลับไปแล้ว ยังไม่รู้สึกว่าแตกต่างเท่าไหร่นะครับ อ่าเกียร์สาม อ้าวทำไมเกียร์สามเพิ่มแล้วเหมือนเหมือนไม่เพิ่มล่ะ ไหนลองกลับมาสิ อ่าถ้าอย่างนี้ผมรู้เหตุผลแล้ว อ่าอันนี้น่าจะเป็นเดิมๆ ที่เขาต่อกล่องมานะครับไม่ได้ผมไม่ได้ทำการเปลี่ยนกล่องนะเดิมๆสวิตช์มันสลับกันอยู่ นี่เราต้องไปสลับสายสวิตช์นะครับโอ้เกียร์หนึ่งได้ถึงสามสิบ เกียร์หนึ่งก็คือเกียร์สามอะประมาณสามสิบสี่สามสิบห้า ก็คือ ตอนนี้นี่เดิมๆนี่โรงงานประกอบเกียร์มาผิดหรือเปล่า สามเป็นหนึ่งนะครับ กลับหัวกลับหางเลย นะฮะ เพราะเมื่อกี้ผมลองเกียร์สามแล้วมันไม่วิ่งเกียร์สามแล้วมัน drop ลง อ่ะเดี๋ยวผมลองวิ่งเกียร์เดี๋ยวผมลองเล่นเกียร์สามก่อนข้างนอก อ่าเดี๋ยวลองดูดิว่าเกียร์สามมัน drop ลงไหม เออโอ้โห ขี่รถ เอื่อยเอื่อย อ่าเกียร์หนึ่งวิ่งอยู่ประมาณยี่สิบ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ อ่านี่คือเกียร์หนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวลองไปดูเกียร์สอง อ่าเลขนี้มันกลับกันอยู่เดี๋ยวต้องไปกลับสวิตช์สองสองที่ อ่า ยี่สิบเจ็ด สามสิบนะครับเกียร์สอง อ่าไปดูเกียร์สาม เกียร์สามก็คร่าวๆน่าจะประมาณจบที่ประมาณสามสิบห้า นะครับ อ่าอันนี้ที่แบตเต็มๆเลยนะครับ สามสิบห้า ว้ายเต่า อ่า มีเต่าเสร็จแล้วมีอะไรต่อข้างหน้า <laughs> โอ้โห เอาละเว้ย พี่ ข้ามเลยพี่ เฮ้ยเฮ้ย ข้ามเลยครับข้ามเลยครับแหม ต้องทำใจหน่อยแถวนี้น้ำมันใกล้เคียงกันวนกลับเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองเบรกหน้าแบบเบรกอยู่ผมขี่มาเร็วๆเลยผมจะเบรกอยู่ตึ๊บเลยนะ หรือว่าอยู่ดีไหมอ่าขี่สักประมาณให้แล้วก็สามสิบก่อน อ่า เอาละ จะเบรกก่อนเลย ก็ ถือว่าอยู่นะครับแต่มันไม่อยู่จึ๊กล้อฟรีนะขนาดกำแบบกำสุดแรงนะฮะ เบรกหน้าเดิมๆนะครับ อ่ามีเสียงดังที่ตะกร้าเล็กน้อยนะครับ ส่วนตัวข้างหลังรถไม่มีเสียงดังอะไร ถ้าตั้งจานดิสตัว อ่าถ้าโทษทีตัวดัมอะ ตัวดัมที่เป็นดัมฝาเหล็กอะบางทีถ้าเราตั้งฝาชิดเกินไปมันจะมีเสียงเสียงตัว ขูดกับจานแรกๆเพราะว่าตัวฝาเหล็กเนี่ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งถ้าเกิดฝาดัมเหล็กด้านหลังนะครับถ้าเกิดเราใช้แรกๆเนี่ย ผ้าเบรกมันจะสี อ่ารถมันจะผ้าเบรกดัง ดังเหมือนสีอะสีตอนช่วงรอบล้อหมุนนะฮะ แต่ว่าสักพักหนึ่งใช้ระยะหนึ่งหาย แล้วก็อีกอีกอย่างที่ผมบอกอะตัวถ้าใครเคยเป็นน่าจะเป็นเหมือนผมอะก็คือตัวที่มันเป็นตัวฝาเบรกเหล็กเนี่ยมันเบรกไม่ค่อยอยู่ดีครับ นั่นแหละเบรกไม่ค่อยอยู่ มันจะเป็นทุกรุ่น ก็อยากให้เขาเปลี่ยนมาเป็นฝาครอบตัวอลูมิเนียมตัวนั้นดีกว่าเบรกอยู่กว่านะครับ ความเร็วที่ไมล์ตอนนี้ขึ้นอยู่ประมาณสี่สิบเก้า นะครับ ถ้าเป็นรถตัวอื่นเนี่ยจริงๆเราขับมือเดียวไม่ได้นะแต่ตัว Fuyu ที่ผมขับเนี่ยตัวเนี้ย T แปด เนี่ยขับได้สบาย มือเดียวถ้าเป็นรุ่นอื่นในปล่อยมือนี่คือล้มแล้ว เหมือนช่วงคอช่วงล่างเขาทำมาดี นะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราขับแล้วเรายังจะมีโอกาสที่แบบ อ่าปล่อยมือได้ข้างเดียวได้อะไรเงี้ยจะปล่อยสองมือมันก็ปล่อยได้ แต่ก็มือไม่เอา นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นคร่าวๆในการทดสอบการขี่นะครับ ความเร็วก็จบอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเนาะพีคๆแต่ก็จริงๆก็คือสามสิบแหละ ก่อนแต่งถ้าแต่งขึ้นมาก็เพิ่มมาอีกห้าสิบ เป็นแปดสิบนะครับความเร็วแต่พีคๆต่อเนื่องก็อาจจะเพิ่มสักประมาณเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบอ่าต่อเนื่องนะเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบก็ตีไปแล้วก็ ก็คือความเร็วเพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก สี่สิบนะครับความเร็วรถเพิ่มขึ้นสี่สิบถามว่าพอไหมสำหรับรถจักรยาน รถแม่บ้านพอจริงๆเดิมๆถ้าเกิด อ่าไม่ขี่เร็วมากขี่เดิมๆก็พอนะผมก็เห็นด้วยว่าพอรถเดิมๆเนี่ยสามารถขี่ได้ในระยะทางเนี่ย น่าจะเคยเทสอยู่ก็ ยี่สิบถึงสามสิบ โลขี่ได้นะครับ เอาเอาจะหนีไปไหนแล้วลูกพี่เออนะครับ แต่ถ้ารถแต่ง ก็อาจจะวิ่งได้ไกลกว่าบางคันเนี่ยขี่แบบไม่กระชากมากขี่ไปเรื่อยๆเนี่ยสามารถวิ่งได้ สี่ถึงห้าสิบ โลได้ก็มีนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูพีคกัน ฮึบ โอ้ยสามสิบเจ็ดเลยฮะ แต่ไม่ถึงสี่สิบแต่หลายคนชอบบอกเออรถวิ่งสี่สิบรถวิ่งสี่สิบ ไม่จริงนี่ขนาดมอเตอร์ห้าร้อยวัตต์ยังวิ่งแค่นี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมไปเช็ดให้ลูกค้าต่อนะครับสำหรับรถตัวนี้มันก็ โดยรวมผมว่าเป็นรถที่น่าใช้ที่สุดนะครับมีข้อแก้ไขแค่ตรงเดียวที่ผมบอกว่าอยากให้เบาะเนี่ยมันเป็นเบาะยาวอันเดียวเลย นะครับมันจะดูดีกว่าไอ้มีข้างหลังหรือมีข้างหลังอีกเรื่องนึงนะครับแล้วก็ ตัวรถ ก็โดยรวมมันจบหมดแล้วนะครับก็ใช้งานดีอาจจะถ้าอยากจะได้รถที่มันหุ่นที่มันสปอร์ตกว่านี้อาจจะผมให้มองรุ่นอื่นแต่ถ้ารถใช้งานนะเชื่อได้เลยว่าใครขับรถรุ่นนี้แล้วแบบ เออชอบว่ะ มันก็มีหลายแบรนด์นะเอารถรุ่นนี้มาทำนะครับล่าสุดเนี่ยก็ตัว Hot Rock ก็เริ่มเอาทรงนี้มาทำแล้ว เอ่อ Hot Rock ก็เริ่มเอาทรงนี้มาทำแล้วนะครับ ก็คิดว่าทรงนี้น่าจะอยู่ได้ยาวๆนะครับสำหรับรถเมืองไทยที่จะต้องขี่รถสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับเพราะว่าไปไหนมาไหนมันค่อนข้างสะดวกนะครับโอเค ครับผมจะพูดอะไรไปลืมราคารถคันนี้นะครับอยู่ หมื่นสามพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวลงราคาไว้ในเพจจะซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก็ มีทั่วไปนะครับแต่ว่าทางผมนี่ผมรับทางโดยตรงจากร้านทีมอเตอร์มานะครับรับมาผมไม่ได้นำเข้ามาเองไม่ได้ขายเองนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากซื้อก็เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับ อ่าสนใจก็ลิงก์ไว้ให้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับอาจจะมีขึ้นเล็กน้อยในระยะสั้นๆนี้ถ้าใครรีบตัดสินใจซื้อก็ซื้อนะครับเพราะว่าตอนนี้รถมันก็ราคาเริ่มปรับตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับของเริ่มมีการปรับตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับตามความต้องการของผู้ใช้แล้วก็ มันผลิตได้น้อยลงนะครับโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับสามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด